ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์สาวราศีกันย์น่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ราศีกันย์ ด้านการงาน ระยะนี้คุณมีความคิดโลดแล่นอยากทำงานที่ไกลๆ หรืออยากปรับเปลี่ยนงานของตัวเอง มีความรู้สึกอยากทำงานคนเดียวไม่ข้องเกี่ยวกับใครค่ะ คุณรู้สึกว่าไม่สร้างความกดดันให้กับตัวเอง ส่วนใครที่มีความคิดไปทำงานต่างประเทศ ช่วงนี้อาจจะต้องอดทนก่อนนะคะ เพราะอาจประสบอุปสรรคบ้าง แต่คุณสามารถก้าวผ่านไปได้ค่ะ และจะได้เดินทางไกลต่างแดน จะยิ่งดีในช่วงนี้นะคะ ก่อนเดินทางให้ไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อนนะคะ ด้านการเงิน ช่วงนี้คุณอาจจะหมุนเงินไม่ทัน สภาพคล่องไม่ดีมากนักค่ะ มีเหตุให้ใช้จ่ายทั้งเรื่องของตนเองและคนในครอบครัว ส่วนโชคลาภอาจจะได้โชคลาภจากแดนไกลนะคะ ด้านความรัก คนโสดช่วงนี้ได้เดินทางอยู่บ่อยๆ แล้วคุณจะได้พบเจอคู่ครองที่ถูกใจกันค่ะ อาจจะต่างชาติต่างภาษาแต่ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับคุณค่ะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง สี่จี ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ สอบถามโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ หรือ add line id at PRvariety.